ดังๆต้อนรับคณะหมอลำทองศรีศรีรักเชิญรับชมครับ
ขอบคุณค่ะ แม่ทองศรีศรีรัก จากหนองบัวลำพู ขอบคุณ สถานที่ เจ้าภาพผู้จัดงาน ขอบคุณวัฒนธรรมหนองบัวที่ดูแลเป็นอย่างดี เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วม ในงานระหว่างวิถีถิ่นวิถีไทยเฮา ค่ะก็ดีใจที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วม คงสิใช้เวลาบ่มากมายเพราะว่า ญาติพี่น้องเฮาต่างจังหวัดก็ยังรอกันอยู่ นะคะ จริงๆแล้วอยากเอาเต็มที่ แต่ต่างคนก็ต่างมาต่างคนก็รีบกลับบ้านเนาะแม่ทองศรีขอฝากประวัติหนองบัวลำพูไว้สัก นะคะหนึ่งกลอน เชิญ โอ้โห ละน้อง ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไกล ไทยเฮาขอเว้า สู่ เรื่องหนองบัวลุ่มภูประวัติมีตั้งแต่เข้า สิขอ เว้า แม่นนาสู่ฟังละฟังไว้ เจ้าอย่าลืมเอ้ย โอ้ ยหนอ ละนอ พี่น้องเอ๋ยเมืองหนองบัวลำพูตั้งแต่กกแต่เข้าเงาใจเดิมดาความเป็นมาแต่หุ่นหลังสดต่างกันกับปันนี้มีทิวเขามีห่วยลวดสวยงามไปห้อยยางทั้งคดคดคอยคอยบ่เป็นเกียงจังทุกวันทุกสิ่งอย่างมานั้นบ่ได้จัดขาดเฟนเป็นระบอบให้สวยสนแต่อุดมเหลือหลายสิ่งมีในเมืองนี้มีทิวเขาทิวไม่ลำทานใสเป็นนาอยู่สื่อหนองบัวลุ่มภูตั้งแต่ กแต่เขา ลังเบาว่ามาใต้ลุ่มฟ้าสุดสากาสวยสมมีลมมีลมพัดหมู่คณะแนวใหม่มองไปไกลไผเก่าหูเนี่ยเป็นผู้เป็นน้องสองดูเขียวตั้งแต่พื้น หุ่มฟ้าบาทามองเมืองหนองบัวลุ่มภูขอให้พวกพี่น้องจำเอาแน่น้ำเดิมเติมให้เต็มสดสวยซื้อน้ำเข้านั้นซื้อนครเขื่อนขันกับแก้วบัวบานขนันไว้ไทยเฮาอย่าลืมง่ายกะมุทะไสยะบุรีลำจำจองเพิ่มเติมให้เด่นดังไทยที่สุดหยุดอยู่ยังตั้งตามบางตามเถาตามลำเนาตามหลักเหตุการณ์ที่เคยหูเป็นหนองบัวลุ่มภูทุกวันนี้จังหวัดที่งามของมีห้วยหนองป่าไม้ ลำธารห้วยคุมเนินตั้งแต่กี่สุดสิเยินสุดสิเยินบัดเท่าทองเที่ยวไปมีแต่ไพ่แต่ผู้ทินทานเข้านั้นบ่ท่านมีไผสั่งทางดีให้เที่ยวไตกันไปมาแต่ละครั้งบ่เคยใส่รถล่าเมืองหนองบัวลุ่มภูนี่ละเด้อแม่ป้าได้ขึ้นต่อเวียงจันทน์หรือศรีสัตนาคณะสื่อเมืองเข้านั้นมันสุดแปรมันสุดปีนดินแดนดันส้มซืนไปเป็นของผู้อื่นนั่นก็มีอยู่บ้างเฮาเคยได้ก็อยู่หลายตั้งแต่เข้าก่อนยี่แยกเบิ้งขวาและซ้ายมีทั้งมัดทั้งศัตรูแยกเบิ้งขวาและซ้ายมีทั้งมิตรทั้งศัตรูอยู่น้ำผู้น้ำผากะบอมีทั้งเว้นหอดพระเมนพม่าลาวไฟยากันใหญ่บ่ไทยพม่าตีขาโลปลาซึกข้างหลังข้างหน้าล้วนประชิดติดพันทั้งเวียงจันทน์กะเลยลอยญาติเอาคือเบาเมืองลุ่มผู้ของเฮาก็เลยเป็นเมืองขึ้นไทยเวียงจันทน์กากันข้าวเจ้าสิริกุลสารปกครองเล่าข้างนั้น มีเรื่องบนไว้ในพ.ศ. 2312นั้นเจ้าอายแนวโนโกพญาซื้อพระวอกับพระตาจากฟังเล่าเข้านั้นนี้เวียงจันทน์มาใส่ดินเด่นไทยเป็นหม่องอยู่เอาจังหวัดหนองบัวลุ่มภูนี่ละเป็นบอนบ้านฐานสู่ต้อยตีเอาใจห้างลูกพี่ท่านสิริกุลสารพากันหนีเวียงจันทน์มาสั่งหอคู่ลบมาสั่งสมไทยบ้านมีหลักฐานให้เฮาหูถึงผู้บ้านไหลแห่งกำแพงหินเฮ็ดไว้ ให้ไทยหูเรื่องเล่าเป็นด้วยสองแก้มเจ้าตนทานพะวอกับพระตา จองได้ผุนแปลงเมืองให้แก่ไทยเฮาแท้บ่ท่านโดนพวกไทยเล่ากะมาแย่สิ่งเอาจนมังมุนองค์พระตาเบิดบุญย้อนสงครามโหดลายเลยตายถิ่มอยู่สนามส่วนพระวอสุดสิซ้ำได้จำจากนครนี้ไปหาปุ่น แปลงเมืองอยู่ผู้เดียวเดดินได้ยินคำเขาเว้าเมืองอุบลคนแดงไปสั่งดอนมดแดงได้เป็นเมืองโนใหญ่กวงทั้งปวงเอิน ว่าอุบลทั้งปวงเอิน ว่าอุบล คนเอิ ยโอ้ ยโน ละโน สนาเวลาที่มีหน่อย ยังอีกหลายตอนตั้ง หนองบัวลำพูเป็นจังหวัด แต่ขอไว้โอกาสหน้า เพราะเวลาเรามีหน่อย ยังหลายๆคนที่ต้องอยากแสดงให้พี่น้องเราได้เบิ่งก็คงสิมา ฝ่ายนี้ก่อนค่ะ
ผู้ขาหมอลำทองเรือฟ้าดวงบนจากหนองบัวลำพูสิมาลอง เชิญชมหนองบัวลำพูจากหน่อยอันนี้ลูกเต่าเล่าลานขอกราบอีพ่ออีแม่สุสุคน ค่ะผู้เป็น หลักคือแม่บัวแก้วเด้อค่ะเด้อลูกหลานมาอาศัยไปเพิงทางปี โอ้ยละน้อ ละบุญเอ้ยบุญกุศลนำโยละนำสู่โย ส่ง บุญกุศลได้ส่งให้ เฮาได้ ว่าพบกัน ว่านู คนเอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ เนื้อ และบอนสวยงามมีไปทั่วแต่ว่าเมืองหนองบัวเดี๋ยวนี้เจริญหุ่ง พวกพ่อลุงและแม่ป้า เชิญไปเที่ยวบอกว่างาม เชิญไปเบิ่งแม่น้ำริมเขื่อนอุบลรัตน์จัดว่าดูสวยงามอลามตาบ่ได้ ไปได้ไปกับคงหูเมืองหนองบัวลำพู เดี๋ยวนี้ใส สง่า ไปโลดเด้อแม่ป้า เชิญไปเที่ยวบอกว่างามขอเชิญไปเที่ยวกำทางจังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวนี้เจริญหุ่งพวกพ่อลุงและแม่ป้าเชิญไปเที่ยวบอกว่างามเที่ยวไปเบิ่งแม่น้ำริมเขื่อนอุบลรัตน์จัดว่าดูสวยงามอารามตาพ่อใด ไปได้ไปกับคงหู เมืองหนองบัวลำพูเดี๋ยวนี้ใสสง่า ปูพระวพระตาสารสมเด็จนเรศวรกยกอันเชิญท่านไปแวะดู ไปโลดเด้อแม่ตู้ไปโลดเด้อพ่อตู้ไปไหว้ปู่ของเฮา หลวงปู่เขาเฮาเข้าหลบอยู่สุวรรณบ่มีเว้น ไปได้เห็นกะคงหูเมืองหนองบัวลำพู เดี๋ยวนี้สวยสง่า พวกพ่อลุงและแม่ป้าเชิญไปทอดบอกว่างามขอเชิญไป เอราวัณบนคนสา ไปโลดเด้อแม่ป้า เชิญไปเที่ยวให้ซึ้นใจ ศูนย์วัฒนธรรมนั่นก็ได้ตั้งอยู่ศาลากลางทางหนองบัวลำพู ผู้สุคนก็คง เชิญไปดูผู้เก่าผู้พันคำจำได้ บ่ ไปโลดเด้อคุณพ่อไปโลดเด้อคุณแม่เที่ยวน้ำตกเท่าโต มโนเจ้าสิเสินบาน ขอเชิญเด้อทุกทุกท่านขอเชิญเด้อทุกทุกท่านขอเชิญท่านเนาะไปดู เมืองหนองบัวลำพู ผู้สุคนก็คง ผู้ลูกเมาคอยช่วย อำนวยทางพ่อสี บองใส่ห้องห้องดังวาดไว้ สดใส แล้ว แม่นอย่าลืมสดใส แล้วแม่นอย่าลืมเด้อคนฟัง เอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ยหนอ เด้อ เอาเต้ยอาจารย์